สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ Pick a Card เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องแล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ โอเค Pick a Card วันนี้ที่เราจะทำนะคะ ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นการเหมือนเลือกเป็น pick เป็นเลือกเป็นพายเป็นกองนะคะ เป็น deck อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่3กองกับหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาชอบอะไรนะคะ ชอบแบบ คลั่งไคล้อะไรในตัวเรามากๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่3กอง นะ อันแรกเนี่ยจะเป็น Love Tarot นะคะ เพราะว่า ให้ดูเป็นไพ่เลย กล่องมันใหญ่ขี้เกียจเอามาให้ดู มันใหญ่เกินนะคะเฮ้ย อันนี้อันที่2 อันนี้อันที่3นะคะ 1 2 3 นะคะ เลือกกล่องไพ่เลยนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาชอบอะไรมากๆนะคะ แบบคลั่งไคล้ที่สุดในตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เลือกเลย สวัสดีค่ะ มากองแรกเลยนะคะ กอง Love Tarot นะคะ เราจะมาดูเลยนะคะว่า เขา ชอบอะไรในตัวเราแบบสุดๆ แบบคลั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เป็นภาพรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงทั้งหมดนะคะ The Devil คุณน่าจะมีแบบภายนอกที่สวย หล่อโดดเด่นหรือเป็นยูนิคมีอะไรที่แบบไม่มีใครเหมือน แล้วก็ถ้าเป็น Devil เนี่ยก็จะสอนในเรื่องของเรื่องเพศใช่ไหม แต่อันนี้เราพูดถึงภายนอกนะคะ ที่แบบมันเป็นแรงดึงดูดกับเขาคนนั้นมากๆนะคะ มากๆ นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสื่อในเรื่องแบบเพศหมกมุ่นในเรื่องแบบนั้นนะ มันหมายความว่าประมาณว่าเห็นแล้วมันดึงดูดมันถูกชะตา มันคลิก แค่เห็นแค่เจอครั้งแรกก็ชอบแล้วนะคะ คือเอาง่ายๆมี sex appeal ที่ดีต่อกันนะคะ มีแรงดึงดูดสูงอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขาชอบนะ Ten of Cups แล้วดูเป็นคนที่มีพร้อมมีครบ ครบครัน ครบเครื่อง ถ้าเปรียบเทียบเป็น2อันนี้ก็คือเป็นทั้งคนอ่อนโยน อ่อนหวาน และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าพูดเรื่องเซ็กก็คือน่าจะค่อนข้างจัดหรือว่า <laughs> แบบ ค่อนข้างแบบนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดคำไหนอะ ประดิษฐ์คำไม่ทัน นะคะ ประมาณนั้นนะ Strength แสดงว่าคนที่ คุณนึกถึงเขาแล้วเขาเนี่ยมองว่าคุณเนี่ย คุณต้องเป็นคนประเภทที่แบบ The Devil กับ Strength เป็นคนที่แบบ แกร่งเก่ง ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นคนที่เก่งแกร่งมีหลายบุคลิก มันไม่ใช่แค่คนสองบุคลิกนะ คือเหมือนเป็นคนที่ยืดหยุ่นกับสถานการณ์สังคมหรือว่า วางตัวว่าอยู่สังคมนี้เป็นแบบนี้นะ อยู่สังคมเพื่อนเป็นแบบนี้เข้าได้หมดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่แกร่งด้วยนะคะ อันนี้คือมองภาพรวมทั้งหมด 3 ใบนะ เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ แล้วก็เป็นคนฉลาด เป็นคนรู้ทันคน รู้จักวางตัว รู้จักว่าต้องทำตัวยังไง รู้จักการใช้เล่ห์ใช้กล แบบ มันเหมือนมันเป็นสัญชาตญาณมากกว่า ไม่ใช่ว่าเราประดิษฐ์อ่ะ มันเหมือนตัวเราเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ เป็นคนแบบนี้จริงๆมาจากข้างใน ไม่ใช่ว่าเราแกล้งทำเพื่อที่จะเป็นคนแบบนั้น แต่เราเป็นแบบนี้จริงๆ ก็คือเป็น Devil Strength แล้วก็ The Magician นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอยู่นะ Prince of Wands นะคะ แล้วก็มีความเป็นเด็กในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ยังมีความเป็นเด็ก มีความเป็น แบบ playfulness นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น คือรู้ทันคนแต่ไม่พูด รู้ทันคนแต่ไม่พูดมาก ก็คือไม่อวดนะคะ ไม่อวดนะคะ Five of Pentacles นะคะ แล้วเขาก็มองว่า น่าจะผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ในทุกๆเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องของการเงินการงาน คนที่ทำงานหรือว่าอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าทำไมรู้สึกไม่มีความสุข แต่สุดท้ายคุณก็เป็นคนที่สดใสให้กับตัวเองได้ที่เขามอง คือเอาตรงนะ คนนั้นที่มองชาวเด็กที่หนึ่งเนี่ย นะคะ เขามองว่าหนึ่งเลย นะคะ ลุ่มหลงทางภายนอก ดึงดูดมาก อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบเติมเต็ม โชคดี มีความสุขนะคะ แกร่ง มีประสบการณ์ชีวิตสูง ฉลาด อยู่เป็น เข้ากับสังคมได้ดี ปรับตัวเองเก่ง เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน นะคะ ฉลาด ค่ะ ฉลาดในการอยู่ในสังคมนั้นๆ ประมาณนี้นะคะ ที่เขามองนะ อ่านแบบรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับพลังงานความรักด้วยที่เขามีนะคะ คือคนเรามันชอบบางคนอาจจะมีความภาวะที่แบบว่า รักด้วยอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูของ นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ วันนี้แต่งหน้า คลิปก่อนน่าจะแบบ <laughs> ถ้าวันไหนโทรมก็โทรมอะ ขำตัวเอง Let go of control issue นะคะ Free yourself ว่าละต้องเกิดใบเนี้ย ฉันก็ไม่รู้นะ ฉันก็หยิบมาเลย Flirt นะคะ Deception Codependency นะคะ โอเค คนที่เลือกเด็กนี้ คนที่เขาชอบคุณอ่ะ เขาไม่แสดงอาการหรอก เขาไม่แสดงอาการหรอก เขาจะไม่ให้คุณรู้ด้วยซ้ำว่าคุณเนี่ยมีแบบ attractive กับเขามากแค่ไหนนะคะ มีแรงดึงดูด มีอะไรกับเขามากแค่ไหน เขาไม่แสดงอาการ มันจะอยู่ในช่วงของคำว่า flirt ไหม ก็ไม่แน่ใจว่าพลังงานของแต่ละคน ก็คือสถานการณ์ของพวกคุณเนี่ยเป็นยังไง แต่ถ้าเป็น flirt ก็คือจะ flirt อยู่อย่างนั้น เหมือนเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันทั่วๆไปนะคะ แต่จริงๆแล้ว deception กับ codependency เนี่ยเขาลุ่มหลงมาก แต่เก็บอาการนะคะ deception คือเก็บอาการนะ ถ้าไม่เก็บอาการมันจะแบบเหมือนไปเผยอะไรให้คุณรู้เกินไป มันก็จะไม่โอเคสำหรับเขาอะไรประมาณนี้ที่เขามองนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ความรักเพิ่มเลย Not today not today Twin Flame นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง The Phoenix นะคะ Sunglasses เดี๋ยวจะอ่านภาพรวมนะ Cupid's Arrow and the last one is Camera นะคะ โอเค เราจะไม่อ่านภาษาอังกฤษทั้งหมดให้คุณฟัง มันจะเสียเวลา Not today นะคะ โอเค คือคนคนนี้เขาจะไม่เผยความรู้สึกหรือว่าอะไรให้คุณได้รับรู้นะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่าคนนี้มันดึงดูดเป็นแบบผิดปกติ และพิเศษ มันเหมือนมันมาจุดประกายในตัวเขาแบบ บึ้ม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 ไฟลุกบึ้ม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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ จริง เหมือนเขาเห็นปุ๊บแล้วเขาสปาแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะมีความทรงจำดีๆนะคะ คนนี้เขาจะเป็นประมาณว่า sunglasses เนี่ยในที่นี้ก็คืออารมณ์เหมือน deception เลย คือต่อให้เขาชอบมองชอบอะไรคุณก็ตามแต่เขาจะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่แสดงอาการ แต่ก็ถามว่ารู้ไหมก็พอรู้เพราะเหมือนรู้กันอยู่ แต่ว่าจะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้น โอเคนะคะ กองที่ 1 ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่ 2 นะคะ ไพ่สำหรับนี้จะเหมาะกับคนที่อยู่กลุ่ม LGBTQ นะคะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวนะคะ เป็นพลังงานของเฟมินีนก็จริง แต่ว่าเราเปิดไพ่เพื่อความสนุกนะคะ ถ้าดูจริงนะคะ จะใช้ไพ่อยู่ไม่กี่สำรับนะคะ ในการดูส่วนตัว อันนี้เราดู โดยรวมเนาะ โอเค เรามาดูว่าเขาคนนั้นนะคะ ชอบคลั่งไคล้ลุ่มหลงอะไรในตัวเรา ที่เขามองที่เขาเห็นนะ สับให้นาน ว่าไพ่สำหรับเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ Ten of Swords แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตสูง หรือคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มหรือเปล่า หรือยิ้มยากอะไรประมาณนี้ที่เขามองแล้วดูแบบ ถ้าจะเข้าถึงยากนะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนจะเข้าถึงยากนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว เก็บตัวเอง มีแบบ เวิลด์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ที่เขามองนะคะ แล้วเขามองแล้วดูเหมือนว่าคุณน่าจะชอบเพ้อชอบอะไรในโซเชียล เพราะว่าอะไร มันเป็นรูปของคนเล่นโทรศัพท์นะคะ ก็คือเล่นโซเชียลนั่นเอง น่าจะเพ้อหรือว่าอะไรสักอย่าง หรือคุณมีพลังงานของความที่แบบเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือ sensitive สูงในเรื่องนี้ ถามว่าเขาชอบไหม เขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ยิ้มยาก นะคะ ถ้าให้เอาแบบอะไรมางัดคุณเนี่ยต้องใช้เวลาหรือเปล่าคนนี้ถึงจะเข้าในตัวคุณได้ก็คือเข้าถึงยากนั่นเอง Nine of Pentacles เพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ไง คุณผ่านประสบการณ์มาสูงนะคะ ผ่านประสบการณ์มาเยอะยิ้มยาก แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณหยิ่งหรืออะไรนะ คุณไม่ใช่นั่นเป็น character ของคุณนะคะ มันอาจจะเป็น character ของคุณที่คุณผ่านมาในชีวิตนี้ Nine of Pentacles ก็คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในเรื่องของการหาเงินและประสบการณ์ในชีวิตนะคะ ที่เขามองนะ คุณอาจจะเป็นคนที่อายุไม่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่เท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตหรือว่าอะไรของคุณเนี่ยน่าจะสูง ที่เขามอง ที่เขาเห็นมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ บางคนชอบคนที่ประสบการณ์สูงก็มีนะคะ Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เขามอง แล้ว Nine of Pentacles บวกกับ Queen of Pentacles แล้วนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งหลากหลายช่องทาง จริงๆ ค่ะ คุณมีความทั้งแบบ ประหยัด และสปอร์ตในเวลาเดียวกัน รู้ว่าเงินก้อนนี้ต้องใช้อะไรยังไง จัดแจงบริหารเงินได้ดี แล้วก็รู้ว่า ตัวเองเนี่ยเหมาะสมของสิ่งสวยงามแบรนด์เนมหรืออะไรแบบไหนก็ตามนะคะ ที่ดูนะ Six of Cups แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย เหมือนคนในที่แบบคุ้นๆเคยกับเขา มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีแฟนเก่าหรืออะไรนี่ตัดไปนะ ในการดูครั้งนี้นะ มันเหมือนประมาณว่า เขาเห็นคุณน่ะ มันเหมือนแบบคนเดิมๆในชีวิตเขาที่เขารู้จัก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คนในอดีต คนที่เขารู้จักเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นญาติ เป็นอะไรก็ตามนะคะ Six of Cups เป็นคนที่อยู่แล้วมีความสุขเย็นสบายที่เขามองนะคะ ทำให้เขารู้สึกเย็นสบาย เป็นครอบครัวก็ได้นะคะ Eight of Cups นะคะ เป็นคนที่เวลา ที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาเป็นตัวเอง แบบประมาณแบบว่าเขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ในที่นี้เขาไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นของตายหรือว่าเล่นเกมอะไรกับคุณนะ ดูเหมือนว่า Six of Cups กับ Eight of Cups ก็คือ 8 กับ 6 ใช่ไหม อ่ะ พอมันเหลือ4ถ้วย แล้วทีเนี้ยเขาก็มองว่านี่แหละ มันเหมือนความสัมพันธ์คนรู้จักคุ้นเคย คือไม่ใช่ว่าเขาเข้าออกชีวิตคุณยังไงก็ได้นะ แต่มันเหมือนแบบว่าเป็นกันเองไง เราเป็นเพื่อนกันได้ มันไม่ได้เป็นแค่ความรักความสัมพันธ์เหมือนเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนรู้จักที่ดีต่อกันที่เขาเข้ามานะคะ อาจจะติดต่อกันสื่อสารผ่านโซเชียลที่เขาเห็นนะ หรือชอบส่องดูกันอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ชื่นชมเรา เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยเด่นเท่ากับพลังงานกองที่1 Page of Pentacles นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งแต่ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ คิดเรื่องเงินตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ แล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แล้วคุณก็มีความที่แบบว่า เหมือนคนอายุน้อยอะ่ะ แต่ประสบการณ์มากกว่าคนอายุ 30-40 อันเนี้ย ที่เขามองนะคะ เอาภาพรวมเลย เขามองคุณนะคะ กองที่2 เขามองว่าคุณประสบการณ์เยอะ เก่งเรื่องของการหาเงินหลากหลายช่องทางนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นครอบครัว เป็นคนรู้จัก เป็นคนเดิมๆ ทำให้สบายใจ พูดคุยแบบเป็นกันเองนะคะ เหมือนเป็นตัวอย่างให้กับเขาได้ดีนะคะ ที่เขามองนะ เขาชื่นชมด้วยนะคะ เขาชื่นชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้า This could be the one นะคะ Playfulness Calling in your soulmate นะคะ This is safe for you to love แล้วก็ pay attention to the red flag เขามองว่าเราน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกโอเค กับความรู้สึกนะคะ เหมือนแบบไม่เคยเจอ เป็นแบบความรู้สึกเหมือนความมีความเป็นเด็ก playfulness นะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยอธิษฐานกันมาก่อนแล้วมาเจอกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็น karmic หรือว่าเป็น healthy หรืออะไรก็ตาม ตอนนี้เขายังมองเราดีนะคะ เห็นไหม this is safe for you to love เขามองว่าเราเป็นครอบครัว มองว่าเราเป็นแบบ ความรู้สึกแบบกันเองอะอะไรประมาณนี้มันมีพลังงานของความอบอุ่นอยู่ในนั้นอะเอาง่ายๆเลยพลังงานของความอบอุ่นอยู่ในนั้นนะคะ Pay attention to red flag เนี่ยต้องไปดูสัญญาณของพวกคุณทั้งคู่นะว่ามันคืออะไร อันนี้ไพ่ก็บอกไม่ได้ว่าคือสัญญาณอะไร แต่มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง ก็ต้องมาดูอีกทีนะว่านี่คือสัญญาณอะไร จะเป็นสัญญาณว่าเปิดเผยซึ่งกันและกันหรอ หรือว่าอะไร เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สับไพ่ก่อน ทำไมไพ่สลับไปมา โอเค Lightning เดี๋ยวจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างแน่เลย Paradise นะคะ เขามองดีนะคะ Karmic Relationship เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์แบบไหน น่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบ Karmic Hammer Heartbroken แล้วก็ Talking ความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนจะเฟดๆกันไปบ้าง หรือไม่ค่อยได้พูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนที่ ไม่ได้ติดต่อกันจะมีการติดต่อกลับมา แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเป็นคาร์มิกในช่วงนี้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ ติดต่อกันปกติ แต่มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่คุณต้อง separate กันไปนะคะ separate กันไปแน่นอนนะคะ แล้วจะรู้สึกว่า heartbroken แล้วรู้สึกว่าอยากพูดคุยแต่ว่าไม่ทำ มันจะมีช่วงของ ความรู้สึกนี้เข้ามา ค่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเค แต่จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มั่นคง คือเขาก็มองว่าเป็นความรู้สึกที่ ดีและปลอดภัย ที่จะรัก ที่จะพูดคุย ที่จะแบบ ทำความรู้จักกันไว้ก็ไม่เสียหาย ไม่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตามที่เขามองนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วคุณน่าจะไม่โอเคแล้วแหละ คนที่เลือกกองที่2งั้นพอดีกว่า โอเค เอาเป็นว่า พอแล้วนะคะ กองที่2ตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มากองที่3กองสุดท้ายนะคะ กองที่3กองนี้จะเกี่ยวกับเซ็กส์ซะส่วนใหญ่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาคนนั้น ลุ่มหลงชอบอะไรในตัวเรามากๆนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ 8เหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูหยิ่งๆนะคะ 8เหรียญในที่นี้เห็นไหม เป็นภาพเกี่ยวกับเซ็กก็จริงนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วตามหน้าไพ่และความหมายที่จะสื่อออกมาก็คือ คุณเป็นคนที่ดูหยิ่งเข้าถึงยากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวกับคุณด้วยตอนนี้ที่คุณนึกถึง แล้วคนนั้นเขามองนะคะ อาจจะอยู่ใกล้ๆกันดีลงานกันหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นคนเข้าถึงยาก เป็นคนเอาแต่ใจ แบบไม่รู้ตัวในบางครั้ง แล้วก็คนนี้จะชอบตามดูชีวิตวิถีชีวิตคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนที่เหมือนจะหยิ่ง แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ แฮงแมนนะคะ คนนี้เขาเฝ้าดูคุณมานานแล้วนะ ภาพนี้คือการเฝ้ามองนะ แต่ไม่ทำอะไรสองภาพแล้วนะ ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะ แต่เป็นการเฝ้ามอง แล้วคนเนี้ย แล้วเขาก็มองนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าในเรื่องของแบบ มีของดีไหมมีโชคมีลางหรือสายมูหรือเปล่าเพราะว่าอะไรมันมีรูปคู่คนอยู่ตรงนี้ เหมือนเป็นรูปคู่ที่มัดผูกติดกันเกี่ยวกับความรักก็คืออาจจะไปเล่นอะไรสักอย่างแต่ไม่บอกว่าคุณเล่น สิ่งที่ไม่ดีเนาะแต่มันเป็นภาพรวมก็คือคุณอาจจะอยู่สายมูเตลูสายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือมีของดีเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้เขามองแล้วดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะชอบดูชีวิตของคุณวิถีชีวิตคุณมากก็คือเอาง่ายๆคือเป็น stalker ได้เลย นะคะ นี่ King of Wands นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เอาตรงเนาะเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณเป็นคนที่น่ารัก ฉลาด แล้วไม่ยอมเป็นของใครง่ายๆ ไม่พลาดท่าเสียท่าให้ใครง่ายๆเท่าที่ดูเพราะว่าเป็นคนที่เก่งและแกร่งแล้วใช้ logic มากถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ใช้ logic ถือว่าเก่งค่ะเยี่ยมถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ถือว่าแบบ มีอีโก้มากๆเป็นผู้หญิงก็ถือว่าใช้ logic ถามว่ามีอารมณ์มาไหมมีค่ะแต่คุณเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเป็น controller ให้กับตัวเองได้ดีนะคะTwo of Wands นะคะสองไม้ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย สามารถที่จะ control เขาได้แน่เลย เขามองแล้วคือถ้าภาพรวมสีใบแล้วเขามองแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเอาเขาอยู่แน่หรือผู้ชายคนนี้ต้องเอาเขาอยู่แน่คือไปไหนไม่รอดอ่ะ เขามีเสน่หาโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรกับคุณด้วยซ้ำนะคะอาจจะอยู่ใกล้อยู่ไกลคือมันเหมือนเป็นแบบอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกมีเสน่ห์รู้สึกโชคดีรู้สึกว่าคนนี้อยากอยู่ใกล้อยากทนุถนอมมันเป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ได้คืออีหยังวะทำไมรู้สึกแบบนี้กับคนนี้แบบพออยู่ใกล้แล้วมันรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะSix of Cups นะคะ ดูสิ เขาส่องชีวิตคุณมากคนเนี้ย คุณเองก็ส่องเขา ต่างคนต่างส่องกันนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณเป็นแบบเนี้ย อาจจะไม่ลืมใครสักคนหรือเปล่านะคะอาจจะไม่ลืมใครสักคนหรือว่าลืมอดีตเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะที่เขามองนะ แต่ที่เขาชอบก็คือความแกร่งความที่คุณไม่ยอมให้ใครง่ายๆนะคะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์คือถ้ามีการออกเดทหรือว่าคบคุยใครเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆสำหรับคุณต้องคุยกันไปนานๆรู้จักกันหลายๆเดือนถึงจะแบบคบคุยกันอะไรประมาณนี้ในความคิดที่เขามองมานะคะ คือจับตัวยากอ่ะเขาชอบตรงนี้แหละท้าทายอ่ะง่ายๆเลยท้าทาย นะคะเป็นคนท้าทายน่าเข้าใกล้แต่ยังไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เพราะว่าไม่รู้ต้องทำตัวยังไงต้องไปตั้งหลักก่อน นะคะ เก้าถ้วยเห็นไหมอยู่ใกล้แล้วมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันเหมือนแค่จินตนาการ แต่เขาไม่กล้าทำอะไรหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรกันไง คุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน อาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ก็ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนใหญ่คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนแบบไม่รู้ความสัมพันธ์ สถานะ state ตัวเองเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ภาพรวมเลยนะคะ ที่เขามองนะ จากแกร่งไม่พอแล้วแบบอันนี้เนาะ เข้าถึงยากไม่พอ แล้วเขาก็มองว่าแบบ คนต้องเข้าหาคุณเยอะมาก เขาก็ไม่อยากเป็นคู่แข่งกับใคร ไม่อยากมีคู่แข่งง่ายๆ อยากทำอะไรให้มันง่าย เพราะว่าดูแล้วคุณมันยากนะคะ เขาก็อยากให้คุณง่ายๆด้วยนะ แต่ง่ายที่นี้ต้องดูอีกทีนะว่าง่ายแบบไหนเนาะ ไม่คือแบบไม่ต้องปิดกั้นตัวเองเกินไป เขาอาจจะมองว่าเราปิดกั้น แต่คุณบอกว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ อ่ะ ก็ต้องไปบวกกับพลังงานของเขาแล้วกันเนาะว่าเขาคิดอะไรยังไง โอเค มาดูไพ่พลังงานนางฟ้านะคะ อยากบอกอะไร This is safe for you to love. Deception Retreat นะคะ Make the effort. Children ความสัมพันธ์เนี้ย ไม่คุณก็เขาน่าจะมีอายุที่ห่างกัน นะคะ มีอายุที่ห่างกัน และเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันมีแค่มองกันอะ มองกันเฉยๆ ผ่านนั่นผ่านนี่ก็ไม่แน่ใจว่าผ่านสื่อกลางไหนนะคะคำว่าสื่อกลางมันมีหลายสื่อกลางมากเลย โทรจิต โซเชียล ความคิดความรู้สึกคลื่นสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงมือค่ะ นางฟ้าบอกว่าควรจะทำได้แล้ว หาเวลา retreat นะคะ และ make the effort บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเขาก็น่าจะยังนะคะ ถ้าเรารอให้เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ take action น่าจะยัง เนาะ ถามว่ามันปลอดภัยไหมจริงๆอ่ะมันโอเคเลยแหละ มันโอเค แล้วเขาก็มองเราดี มองดีไม่พอแล้วเขาก็ลุ่มหลงในตัวเราที่แบบ ในเชิงที่แบบว่าให้เกียรติ ไม่กล้าคิดเยอะด้วย ไม่กล้าคิดไปมากไปไกลแบบ เกินเลยเถิดอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ความรัก Separation Twin Flames นะคะ Healing Heart Love Call Heart with a Key มีแต่เกี่ยวกับหัวใจ Wedding Rings นะคะ โอ้โห เอาตรงนะ จริงๆชอบกันนะเนี่ย เขาก็ชอบคุณมาก เพียงแต่ว่าเขาเจียมตัว เขาเจียมตัวก็คือแบบ เขาไม่อยากมีคู่แข่ง ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเงียบหรืออะไรไป ตอนนี้ มันเป็นพลังงานของ Twin Flame ที่กำลัง separate กันไปนะคะ ปล่อยเข้าไปก่อน Let go let go ปล่อยไป ปล่อยไปแล้วเราก็มา healing ตัวเองก่อน เดี๋ยววันหนึ่ง love call จะกลับมาพูดคุยกันดีขึ้นนะคะ จะกลับมาพูดกันดีมากยิ่งขึ้น แล้วไม่แน่บางคนอาจจะสานสัมพันธ์ไปถึงเกี่ยวกับ การแต่งงาน พูดในเรื่องของครอบครัวหรือว่า step up level step ขึ้นไปอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค กองที่ 3 ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย